วัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาทำการใส่ลิงก์ของเพจ Facebook ใน YouTube นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะใช้ YT Studio App นะคะ เราก็จะทำงานในโทรศัพท์กันอย่างเดียวเลยนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็จะมีแฟนเพจ Facebook เราก็เปิดแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าที่การตั้งค่าเพจกัน โดยเราจะเข้าไปที่ตัวไอคอนกลมๆ ที่มีรูปคนอยู่ตรงกลางนี้นะคะ แต่ขึ้นสีน้ำเงินแล้วเนาะ ดูทางขวามือจะมีจุดไข่ปลา3จุด เราก็เข้าไปที่ตรงจุด3จุดนี้ ตั้งค่าเพจนะ จะมีด้านล่างนะคะ ที่เป็นคำว่าแชร์โปรไฟล์ เป็นลูกศรชี้ แล้วก็คลิกไปค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วเราก็ออกไปที่ YT Studio หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าช่องของเราแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปที่วิดีโอนั้น แล้วก็จะทำการแก้ไขใส่ลิงก์ในช่วงของคำอธิบายค่ะ ในตอนนี้เรายังไม่มีลิงก์นะคะ เราก็จะแก้ไขในช่วงของชื่อตัวนี้ให้เป็นลิงก์นะคะ เราก็จะกดวาง เราก็ไปลูกศรย้อนกลับ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใส่ลิงก์ของแฟนเพจ Facebook ในวิดีโอ YouTube ค่ะ